รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันสุรางค์ศรีสะนะคะเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะในรายการอ่านเข้าเส้นค่ะและวันนี้ค่ะเราก็ไม่พลาดที่จะนำสาระดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเดิมค่ะแต่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปชมตัวอย่างในรายการกันก่อนเลยค่ะ
หนังสือช่วยเปลี่ยนความคิดและพลิกชีวิตคุณได้
นุ่นมักจะบอกคนอื่นเสมอว่า มันคือแบบ คำตอบในชีวิต
ให้อภัยเข้าใจยอมรับอีกฝั่งหนึ่งทุกๆเรื่องค่ะแล้วลงมือทำชีวิตเราให้ดีที่สุดชีวิตเราจะรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนค่ะ
ในหนังสือจำนวนหลายๆเล่มนะคะที่เราได้เคยอ่านดิฉันเชื่อค่ะว่าจะมีบางเล่มที่เรารู้สึกเกิดความประทับใจแล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราค่ะ คนดังนักอ่านของเราก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็มีหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นหนังสือในดวงใจนะคะด้วยเหตุผลความชอบที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่จะเป็นเล่มไหนและด้วยเหตุผลอะไรเราไปฟังพวกเขาเล่าให้เราฟังกันเลยค่ะ
หนังสือที่ประทับใจเหรอคะ ถ้าถามว่าเล่มแรกที่รู้สึกก็คือเรื่องนี้ค่ะตัวกูของกูของท่านพุทธทาสภิกขุมันแก้ปัญหาได้ คนเราเวลาที่ชีวิตมีความสุขสบายเป็นปกติเรามักจะแบบ เออระเหยลอยลมอ่านการ์ตูน entertain ตัวเองไปอ่าน magazine แบบ เอ้ยไปซื้ออะไรดีกว่าแต่เวลาที่เมื่อไหร่เรามีความทุกข์อะค่ะเราจะมาจดจ่ออยู่กับที่ตัวเราเองอะดังนั้น หนังสือมันคือ key ในการแก้ปัญหาสำหรับนุ่นนี่คือเล่มแรกที่นุ่น มักจะบอกคนอื่นเสมอว่า มันคือแบบ คำตอบในชีวิตแล้วมันทำให้นุ่นเริ่มอ่านหนังสือในเชิงแบบ ความคิดมากขึ้นไม่ใช่อ่านเพื่อ entertain ความสุขของเราอย่างเดียวแต่ว่ามีอีกเล่มหนึ่งที่นุ่นรู้สึกว่าเอ้ยอยากเอามาแนะนำนี่ เป็นแนวหนังสือเสริมกำลังใจค่ะของคุณบินเรียววาลิน คือมีสะสมเกือบทุกเล่มที่เป็นหนังสือเสริมกำลังใจเพราะว่าแต่ละเล่ม เหมือนทำให้เรามองชีวิตได้ง่ายขึ้นบางทีเรื่องธรรมดาธรรมดามันก็ทำให้เรามีความสุขได้ไม่จำเป็นต้องรวยที่สุดสวยที่สุดหล่อที่สุดหรือว่าประสบความสำเร็จที่สุดเราสามารถมีความสุข ในสิ่งที่เราเป็นได้นะว่า ก็เลยชอบหนังสือแบบแนวนี้ค่ะ
ผมชอบอ่านของพี่จิกประภาสอยู่แล้ว ผมว่ามันเป็น chapter สั้นๆ แต่ว่าสร้างแรงบันดาลใจให้งานเราอยู่เสมอฮะคือพวกลมของที่พี่จิกเขียนนะครับ
ส่วนใหญ่หอมจะชอบอ่านของพวกนักเขียนอย่างครูอ้อยหรือพวกเข็มทิศชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเหมือนเป็น guideline ให้เราในการใช้ชีวิตว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอโจทย์บางอย่างในชีวิตที่แบบ เฮ้ยเรายังแก้ไม่ได้แต่ว่าคนที่เขาเคยผ่านมาแล้วผ่านประสบการณ์ตรงเนี้ยเหมือนเขาลองมองย้อนกลับมาเนี่ยเขาจะให้ข้อคิดที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบแบบแนวพวกแบบปรัชญา
มีหลายเรื่องมากเลย ผมเอาของคุณวินเลียวอารินแล้วกันครับ ประชาธิปไตยบนเส้นขนานครับ
ครับผมเอาเป็นของคุณธินกรหูตางกูลแล้วกันครับ ชื่อว่านกเพลงครับ ชื่อเดียวกับเพลงของอพาร์ตเมนต์คุณป้าเลยครับผม
ผม แนะนำมุซาชิครับ ก็อ่านแล้วจะ อ่านแล้วก็จะได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นแบบเก่าๆโบราณ
ครับ
ผมชอบโจนาธานนางนวลนะพ่อให้อ่านแล้วชอบเรื่องนี้มาก
เล่มที่ อมตะตลอดกาลในใจ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเล่มที่เราชอบ แต่เล่มนี้ก็ยังคงครองสถิติ ก็คือธุรกิจสวนกระแส ชื่อหนังสือว่าธุรกิจสวนกระแสคิดต่างไม่มีทางตันครับ เป็นหนังสือแปลของญี่ปุ่นนะฮะ ผมว่าหนังสือทุกเล่มมันมีความหมายหมด ผมหยิบเล่มนี้มาเพราะผมเชื่อว่าตัวเองเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์ แล้วเอาเล่มนี้มาปรับใช้ว่า ผลิตภัณฑ์แบบเก่งทัชยะ จะคิดต่างยังไง เล่มนี้ทำให้ผมกลายเป็นเก่งทัชยะในปัจจุบัน
เห็นไหมล่ะว่าหนังสือช่วยเปลี่ยนความคิดและพลิกชีวิตคุณได้ หรือแม้กระทั่งหล่อหลอมให้ใครบางคนก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ได้โดยหนังสืออย่างหนุ่มเก่ง The Voice ของเรา ที่เขามีวันนี้ได้ก็เพราะการอ่าน ได้ยินแบบนี้แล้วก็ลองหาหนังสือดีๆ มาอ่านกันเถอะค่ะ และไม่แน่นะคะว่าการอ่านครั้งต่อไป คุณเองก็อาจจะค้นพบหนังสือดีในดวงใจ ที่พลิกชีวิตของคุณเองก็เป็นได้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะมีหนังสือเล่มไหนที่ประทับใจกันบ้าง เขียนมาแบ่งปันประสบการณ์การอ่านกับเราได้ที่ Facebook อ่านเข้าเส้นนะคะเพื่อว่าหนังสือในดวงใจของคุณนะคะ จะส่งต่อแรงบันดาลใจในการอ่านให้กับคนอื่นได้บ้าง ก็คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมคะสำหรับเรียลิตี้สัปดาห์นี้นะคะ น้องแพรวของเราค่ะ ก็ยังคงเดินหน้าค้นหาเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับชีวิตต่อไปค่ะ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เราจะไปดูกันนะคะว่าหนังสือได้เข้าไปปรับเปลี่ยนความคิดของเธอได้อย่างไรบ้าง ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันค่ะ กลับมาอ่านชีวิตและอ่านหนังสือไปพร้อมๆกับน้องแพรวในช่วงที่2ของอ่านเข้าเส้นกันต่อนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ดิฉันได้เกริ่นเอาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมีครูที่จะมาช่วยแนะแนวทางให้น้องแพรวได้ปลดล็อกความคิดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีทิศทางมากขึ้นค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าเมื่อน้องแพรวได้เจอคุณครูที่ตัวเองชื่นชอบแล้ว เธอจะมีอาการยังไง และเธอจะได้รับคำแนะนำอะไรไปใช้ในชีวิตได้บ้างค่ะ
ในอ่านเข้าเส้นสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พาน้องแพรวไปสงบจิตพิชิตความสับสน ซึ่งก็ทำให้น้องแพรวได้สติระลึกรู้ถึงความจริง และแก่นแท้ของชีวิตตามที่เคยเรียนรู้และฝึกปฏิบัติมา วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับ ที่เราเชื่อว่าจะช่วยให้น้องแพรวมีเข็มทิศในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้น นั่นก็คือเราได้พาน้องแพรวไปขอคำปรึกษาจากครูอ้อย Dr.ddnard ณพัทลุง ผู้เขียนหนังสือชุดเข็มทิศชีวิต ตามไปดูและเก็บคำแนะนำจากครูอ้อย มาใช้ในชีวิตไปพร้อมๆกับน้องแพรวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่มาเจอครู
เกิดอะไรขึ้นคะที่ไม่อยากมาเจอครูเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าหนูสับสนนะคะ แบบว่าตอนนี้ค่ะหนูขายเสื้อผ้าคนอ้วนใช่ไหมคะแล้วหนูอ่ะ หนูต้องบอกว่าหนูทำธุรกิจไม่แบบเหมือนกับว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำธุรกิจได้แล้วหนูก็อ่านหนังสือ เล่มสีแดงเข็มทิศชีวิตมั่งคั่งอะค่ะโบชาร์ตของคุณครูอะค่ะหนูก็เลยค้นเจอว่าคนที่หนูแคร์จริงๆอะคือคนอ้วนแบบหนู
อืม
แล้วหนูก็เลยทำเสื้อผ้าคนอ้วนอันนี้เรื่องจริงจากใจเลยนะคะแล้วพอทำปุ๊บอะค่ะหนูแบบ คือจากที่หนูปกติตกงานนะคะแบบจบมา2 ปีที่แรกทำ1 เดือนที่ที่สองทำ2 เดือนที่ที่สามโดนไล่ออกอีกอะค่ะ
อืม
ทำ3 เดือนเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอหนูมาทำอันเนี้ยก็คือแบบเหมือนกับว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยค่ะจากหนูเป็นคนที่แบบดูจะไม่เอาไหนในสายตาแบบแม้กระทั่งคนที่หนูรักที่สุดคือแม่ของหนูอะค่ะตอนนี้ก็คือแบบหนูสามารถที่จะเหมือนกับว่ามีเงินเดือนที่แบบมากกว่าเด็กเด็กอายุ24เขา ที่เป็นแบบเรียนจบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเยอะจนหนูแบบ ไม่คิดว่าหนูจะจินตนาการได้หนูทำงานเนี้ยหนู happy มากแต่ว่า ในความ happy ของหนูอะค่ะหนูอยากเลิกหลายครั้งมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วความฝันของหนูคือหนูชอบเป็นคนเขียนบทก็ได้เป็นนักแสดงก็ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังอะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับหนังพวกนี้
โอเค ก็คือโดยสรุปก็คือน้องแพรวเนี่ยในชีวิตมีคนคอยว่าเราเสมอว่าเราเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อมักจะออกจากงาน1เดือน2เดือนหรือถูกไล่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จนตอนนี้น้องแพรวบอกว่าอ่านหนังสือเข็มทิศชีวิตมั่งคั่งทำโบชาร์ต
ใช
แล้วก็มาทำเสื้อผ้าคนอ้วน
่ ใช
ทำได้ป่ระสบความสำเร็จมีรายได้เป็นแสนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเวลาที่คนเราอะค่ะ ไม่สามารถยอมรับความสำเร็จของตัวเองได้เช่นว่าพอเริ่มทำงานแล้วก็1เดือนต้องมีเหตุให้ลาออกตอนแรกงานแรกเลยที่1เดือนต้องออกเนี่ยเพราะว่าเรา
เออเหมือนว่าหนูปวดท้องค่ะเป็นโรคกระเพาะค่ะ
ไม่สบาย ค่ะ เวลาที่ข้อแรกอะนะคะ คนเราเนี่ยจะมีไม่สบายสองส่วนส่วนหนึ่งคือจากร่างกายจริงๆหรือสองอะค่ะเหมือนเวลาที่เราไม่ชอบอะไรไม่อยากทำอะไรหรือเราไม่มีความสุขกับบางสิ่งบางอย่างเราสามารถสั่งให้ตัวเองอะไม่สบายขึ้นมาได้ด้วยเวลาที่เกิดเรื่องราวในชีวิตซ้ำๆนะคะหลักการนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าถ้าเกิดเรื่องราวในชีวิตของเราซ้ำๆเช่นทำไมเราตกงานซ้ำๆคนประมาทว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จทำแล้วทำไม่สุดหรือเวลาที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็หยุดซะกลางคัน หรือเวลาที่ไปเจอคนไม่ดีเนี่ยเราก็เชิญเขาเข้ามาในชีวิตใช่ไหมไปให้เขาโกงเราบ้างอะไรบ้าง
ให้คุณค่าเขา
ให้ คุณค่ากับเขาจนเขาต้องมาทำร้ายเราใช่ไหมคะ
ใช่
หรือเราคุยกับคุณแม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทะเลาะกันตลอดเวลาอันเนี้ยเวลาที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นในชีวิตอะค่ะคำถามก็คือถ้าย้อนกลับไปในอดีตอะจะต้องเคยมีเรื่องราวยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราเลิกกันในตอนที่เราเป็นเด็ก หลายคนนะคะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันตอนที่เราเป็นเด็กหรือเอาเราอะไปฝากไว้ให้ญาติผู้ใหญ่เลี้ยงไม่ได้ดูแลเราแล้วเด็กคนนั้นนะคะมีความรู้สึกไปคิดตัดสินใจเอาเองว่าเป็นเพราะเราไม่เป็นที่รักหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รักเราหรือเปล่าหรือไปเห็นคุณพ่อทำเรื่องราวบางเรื่องเนี่ยให้ล้มเหลวในชีวิตเช่นค้าขายไม่สำเร็จทำธุรกิจไม่สำเร็จถ้าเด็กคนนั้นอะไปรู้สึกว่า ในส่วนลึกๆโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวค่ะโกรธว่าทำไมคุณพ่อไม่ทำอะไรให้ดีมันก็จะเกิดผลแบบนี้โดยสรุปนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของคนเราอ่ะมันเป็นโครงสร้างถ้าเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ขึ้นเนี่ย
อืม
เวลาที่เราเห็นว่าคนคนหนึ่งไม่ยอมอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จทำสิ่งที่ตัวเองรักอย่างยั่งยืนต่อเนื่องให้ตัวเองมีความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตพอย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีต้นเหตุมีสาเหตุหลายอย่างแน่นอนว่าเราเปลี่ยนต้นเหตุไม่ได้เราอะค่ะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นได้แต่เราอะค่ะสามารถกลับไปทำความเข้าใจได้เพราะว่าทำไมเราถึงต้องทำความเข้าใจคะถ้าเราอะไม่ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งอะค่ะจะเกิดผลทำให้แบบที่น้องแพรวบอกอะค่ะพอเราจะได้งานทำเราก็ทำให้ตัวเองป่วยซะอย่างนั้นอะไม่สบายซะอย่างนั้นคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะเคยเวลาที่จะไปสอบอะไรที่ดีๆแล้วเกิดหัวแบงค์เป็นลมป่วยซะวันที่ไปสอบหรือจะไปสัมภาษณ์สิ่งที่ดีๆก็จะไม่สบายขึ้นมาซะอย่างนั้น ระบบอัตโนมัติในตัวของเราอะค่ะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาจะป้องกันให้เราปลอดภัยถ้าเขารู้สึกว่าถ้าฉันทำสำเร็จอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะมาคาดหวังจากฉันเยอะอีกเขาก็จะตั้งตัวตัดอัตโนมัติเลยว่างั้นอย่ามีเลยแฟนอย่าประสบความสำเร็จเลยอย่าทำมันให้ได้เลยไปโดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆแล้วอะค่ะในชีวิตเราอะเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งน้องแพรวอะค่ะในแง่ของหลักการเนี่ยสามารถที่จะขายเสื้อผ้าคนอ้วนต่อไปได้เรื่อยๆไปพร้อมๆกับการเขียนบททำ
อืม อืม
YouTube ทำเรื่องราวต่างๆที่เป็นงานอดิเรกที่เรารักเพื่อที่ว่าด้านที่เราเลี้ยงชีพใช่ไหมคะก็เจริญเติบโตรายได้เดือนนี้100,000เดือนอีกพอเราคลายปมในใจเรานะอีก3เดือน6เดือนหน้าอาจจะเป็น500,000 700,000ก็ได้ใช่ไหมคะ ฝั่งที่เราทำ YouTube พอเรามีฐานะการเงินที่มั่นคงอ่ะเราก็ทำ YouTube ให้ด้วยใจที่สบายมีความสุขความคิดสร้างสรรค์เราก็สูงอีกกลายเป็นว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยดีทั้งคู่ได้เลยแต่วันนี้ที่เราได้มาเจอกันเนี่ยค่ะการที่น้องแพรวอะค่ะจะทำทั้งธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมีรายได้เดือนละ500,000ล้านหนึ่งแล้วก็มีชื่อเสียงจากการทำ
อื ม อืม
YouTube ทำหนังต่างๆเนี่ยน้องแพรวอะค่ะก็จะต้องย้อนกลับไปเข้าใจว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ เหมือนที่น้องแพรบอกว่าอ่านเข็มทิศชีวิตเล่ม7มาใช่ไหมคะปลดล็อกคลายปมเนี่ยก็คือว่าให้เราอะค่ะคุณผู้ชมก็ทำตอนนี้ได้เลย คือย้อนกลับไปในอดีตว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราอะค่ะไม่ได้ไม่รักเรา การที่เขาเลิกกันหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเด็กตัวน้อยในชีวิตของพวกเราเลย ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราตอนที่เป็นเด็กเลย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีเหตุผลของท่าน แล้วท่านนะคะรักเราอย่างลึกซึ้ง การที่ท่านเอาเราไปฝากไว้กับญาติผู้ใหญ่ เพราะว่าเป็นคนที่ท่านไว้ใจมากที่สุด ว่าคุณพ่อคุณแม่ของท่านจะดูแลเราได้ดีอย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณผู้ชมและรวมทั้งน้องแพรวอะค่ะซาบซึ้งถึงความรักที่คนสองคนนะคะตั้งใจแล้วก็มีให้กับเราอย่างแท้จริงอะค่ะเราจะยอมรับเด็กน้อยในตัวของเราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อคิดของน้องแพรวก็คือ 1 กลับไปรักเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
รักคุณพ่อคุณแม่เหรอคะ
รักคุณพ่อคุณแม่ใช่
เหมือนหายโกรธอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่หายโกรธเขาอย่างคุณแม่ไปดูแลน้องจนเป็นหนี้ใช่ไหมคะ
ใช
เราก็ต้องเข้าใจว่า
่
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเวลาลูกที่มีปัญหาพ่อกับแม่จะรักเยอะมาก
ใช่ถูกค่ะใช
ใช่ไหมคะเพราะว่าอั่นหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเวลาลูกมีปัญหามันทำให้พ่อแม่ได้แสดงบทบาทความเป็นพ่อแม่เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กแล้วลูกที่เก่งดูแลตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้เนี่ยพ่อแม่ก็จะรู้สึกไม่สำคัญสอนอะไรก็รู้ไปหมด
อ๋อ ค่ะ
ก็จะไม่น่ารักสำหรับท่านท่านก็จะไปโอบอุ้มลูกที่สร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆเราก็ให้ความสำคัญคุณพ่อคุณแม่บ้างมีอะไรก็ปรึกษาชื่นชมนะคะเราต้องการให้พ่อแม่ชื่นชมพ่อแม่ก็ต้องการให้เราชื่นชม กอดรักกอดบอกรักชื่นชมดูแลเท่าที่เราทำได้แต่ไม่ให้ท่านนะคะมีอิทธิพลที่จะดับฝันของเราขอให้น้องแพรโชคดีนะคะขอให้มีชีวิตที่ดียอดเยี่ยมประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเป็นที่รักมีคนรักดีๆเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ได้คุยกับครูอ้อยตัวต่อตัวแบบนี้ทำเอาน้องแพรวของเราปลาบปลื้มอิ่มสุขแถมได้ข้อคิดกลับไปใช้ในชีวิตหลายอย่างเลยทีเดียวและเพื่อเติมความสุขให้น้องแพรวมากขึ้นอ่านเข้าเส้นก็ขอมอบหนังสือเข็มทิศชีวิต7ตอนปลดล็อกสู่ความสำเร็จให้น้องแพรวไปอ่านเติมเต็มความสำเร็จกันด้วย และ special สำหรับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ถือโอกาสขอเคล็ดลับความสำเร็จจากครูอ้อยมาฝากด้วยนะครับ
ก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอทันทีที่เราหันด้านที่ดีที่สุดเข้ามารับมือถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องบางเรื่องแล้วเราหันความอ่อนแอประชดโกรธเอาคืนแก้คืนลงมือแก้เผ็ดนะคะชีวิตเราจะไม่หันไปในด้านที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะหันด้านให้อภัยเข้าใจยอมรับอีกฝั่งหนึ่ง ทุกๆเรื่องอะค่ะแล้วลงมือทำชีวิตเราให้ดีที่สุดชีวิตเราจะรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนค่ะครูอ้อยอะค่ะมีความเชื่อแล้วอยากฝากทุกคนนะคะการทำความดีอะค่ะเป็นความฉลาดหลายคนน่ะเลือกที่จะเอาใจคนอื่น please คนอื่นทำให้คนอื่นเป็นที่รักแต่ในบางครั้งทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันจะทำให้เราไม่เคารพตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลือกทำในสิ่งที่เราเคารพตัวเองได้เรารู้ว่าสิ่งนี้จริงดีมีประโยชน์ถูกกาลเทศะแล้วก็จะช่วยเหลือให้ใครบางคนได้รับประโยชน์จากการสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดได้ลงมือทำมันจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองในทุกๆวันค่ะ
ชีวิตการเรียนรู้ของน้องแพรวกำลังอยู่ในระยะเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะไปฟังมุมมองความคิดของเธอกันค่ะว่า หลังจากที่เธอได้อ่านหนังสือไปแล้ว2เล่ม แล้วก็ได้เจอโค้ชในชีวิตไปแล้ว1ท่าน เธอได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะพักกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงหน้านะคะ เรามีหนังสือออกใหม่แล้วก็นิตยสารมารอเสิร์ฟกันอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาอ่านหนังสือแล้วก็นิตยสารที่รออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันค่ะว่าแต่ละเล่มมีเนื้อหาอะไรที่น่าอ่านซุกซ่อนอยู่บ้างค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยรักการอ่านโดย ซีเอ็ด บุ๊คเซ็นเตอร์
เรามาเริ่มกันที่นิตยสารสำหรับสาวๆ อย่างคลีโอกันก่อนเลยค่ะ กับหลากหลายเทรนด์แฟชั่นที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดความสวยให้ปิ๊งยิ่งกว่าเดิม และที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับสาวๆ smart lady ก็ต้องคอลัมน์น่าอ่านประจำฉบับ อย่างบทความโดนใจนี้ค่ะ โปรดทราบเกิดมาไม่สวยไม่ได้แปลว่าซวยตลอดชาติ กับสารพัดเรื่องราวสร้างพลังคิดบวกให้กับสาวหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบคุณ เพราะถึงจะไม่สวยก็ไม่เป็นไร ขอให้ใจสวยไว้ก่อน ลองเช็คตัวเองดูซิว่า คุณน่ะเป็นคนพูดจาดี มีจิตใจดี ทำงานแบบมืออาชีพ หรือเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบที่พูดมาแล้ว คุณไม่เห็นคุณค่า ก็แสดงว่าคุณกำลังมองข้ามความสวยภายในของตัวเองอยู่นะจ๊ะ และถึงไม่สวยเวอร์ก็ไม่เห็นเป็นไร ถ้าคุณมีคนรักที่ดีอยู่ข้างๆทั้งคน ไปอ่านเรื่องราวความรักน่ารักน่าหยิกของสามสาว ที่หนุ่มๆเทใจให้พวกเธอ ด้วยเหตุผลอื่นซึ่งไม่ใช่เพราะความสวย และยังมีเหล่าซุปตาแถวหน้าระดับอินเตอร์มายืนยันด้วยอีกหลายเสียง ว่าพวกเธอไม่แยแสเลยสักนิดว่าต้องสวยเป๊ะ แต่กลับมองว่าถึงไม่สวย perfect ก็สามารถภูมิใจในสิ่งที่เป็นได้ แค่นี้คงพอยืนยันให้ใจชื้นได้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าถึงไม่สวยก็ไม่เป็นไร มีดีที่ใจน่ะเลิศสุดๆแล้ว และหนุ่มๆไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะเราหยิบ Men's Health มาฝาก ให้คุณไว้เก็บเทคนิคฟิตกล้ามสวยๆ body ล่ำๆไว้มัดใจสาวๆ มาเริ่มกันที่วิธีเผาผลาญไขมันแบบเร็วทันใจ ที่คุณต้องใส่ใจกันตั้งแต่อาหารที่กินแต่ละจาน เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องของแคลอรี่เท่านั้นนะ แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงฮอร์โมนในระบบเผาผลาญ แต่จะกินแบบไหนให้ได้ผลลัพธ์การเผาผลาญที่ดี ต้องเปิดอ่านกันดูค่ะจากเรื่องกินมาจัดหนักเร่งมัดกล้ามกันบ้างนะคะ กับท่าฝึก combo ทั้ง 5 ที่ใช้เวลาแค่ 21 นาทีในแต่ละวัน ซึ่งท่าออกกำลังกาย 5 แบบนี้จะช่วยให้คุณมีความแข็งแกร่ง คล่องตัวกระตุ้นการเติบโตของมัดกล้ามใหม่ๆ แถมยังกำราบชั้นไขมันสะสมได้อีกต่างหาก เจ๋งขนาดนี้ต้องรีบจำเทคนิคไปฝึกกันแล้วล่ะค่ะแล้วจะมีสาวประเภทไหนเร้าใจหนุ่มๆได้เท่าสาวหุ่นดี แข็งแรง แถมยังเซ็กซี่ ถ้าคุณกำลังมองหาสาวแบบที่ว่านี้อยู่แล้วก็ คุณต้องปิ๊งสาวนักกีฬาดาวรุ่ง 7 คนนี้เป็นแน่ แต่จะพิชิตใจสาว fit and firm แบบพวกเธอได้อย่างไร ต้องไปแง้มหัวใจพวกเธอกันดูค่ะ มาเปิดอ่านหนังสือกันต่อค่ะกับ 500 ล้านปีของความรัก เล่ม 2 หนังสือวิทยาศาสตร์ของอารมณ์ ความรักและความเกลียดชัง หนังสือภาคต่อจากเล่มแรกที่จะทำให้คุณได้เข้าใจถึงเหตุผลว่า อารมณ์ความรู้สึกของคนเรามีที่มาผ่านกระบวนการในร่างกายอย่างไร กับเรื่องที่คุณอาจไม่เคยสงสัยหรือคิดหาเหตุผลมาก่อนว่า เพราะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหรือแสดงแบบนั้นตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัว เช่น ทำไมคู่รักต้องพูดจาจ้าจ๋าภาษาเด็กออดอ้อน นั่งตักหอมแก้มหรือป้อนขนมกันด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าระบบความผูกพันแบบคู่รัก มีรากที่วิวัฒนาการมาจากความผูกพันแบบแม่ลูก ดังนั้นพฤติกรรมที่กระตุ้นให้ระบบนี้ทำงานจึงมีลักษณะคล้ายกัน คู่รักทั้งหลายจึงออดอ้อนออซอกคลอเคลียเหมือนตอนเป็นเด็กนั่นเองและยังมีเรื่องน่าสงสัยให้ได้อ่านเพิ่มรอยหยักในสมองกันอีกเพียบเช่น เพราะเหตุใดเวลาคนเราอกหักจึงรู้สึกเจ็บปวด และทำไมของอร่อยมักไม่ดีต่อสุขภาพนะ หรือทำไมบางคนจึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คำตอบของคำถามเหล่านี้มีรอไว้ให้อ่านในหนังสือเล่มนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราอาจคุ้นเคยกับวัฒนธรรมของชาวมอญอยู่บ้าง แต่สำหรับเรื่องอาหารการกินแล้วดูจะเป็นความรู้ใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะซึ่งหนังสือข้างสำรับมอญเขาได้รวบรวมเรื่องน่ารู้กันแบบเจาะลึกถึงก้นครัวมอญมาไว้ให้เราได้อ่าน ที่เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าค่าตาของเมนูเหล่านี้ เช่น แกงเลียงผักปลัง ซึ่งเป็นสูตรอาหารของชาวมอญที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในไทยในแถบชายทะเล จึงได้ดัดแปลงเอาผักปลังซึ่งเป็นพืชป่าชายเลนมาทำอาหารในแบบฉบับมอญและอีกหนึ่งเมนูที่ดูแปลกใหม่ชวนลองก็คือ แกงข้าวตังหรือฟ้าเปิงตาวในภาษามอญซึ่งหน้าตาก็ดูคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวน้ำที่เราคุ้นเคย จะต่างกันตรงแทนที่จะใส่เส้นก็ใช้ข้าวตังทอดกรอบมากินแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไป ซึ่งนอกจากหนังสือเล่มนี้จะทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมการกินของชาวมอญแล้ว ในเล่มก็ยังมีเกร็ดความรู้เรื่องวิถีชีวิตของชาวมอญในแต่ละท้องถิ่นมาให้ได้อ่านกันด้วย ที่สำคัญเขามีสูตรอาหารมอญที่กล่าวถึง มาไว้ให้เราได้นำไปทดลองทำกินอีกด้วยค่ะ
สำหรับใครหลายคนแล้วนะคะ หนังสืออาจจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนหนังสือก็คือแหล่งความรู้ แต่สำหรับบางคนหนังสือคือเพื่อนคลายเหงา หรือแม้แต่เป็นวัตถุดิบชั้นดีในการเสริมสร้างจินตนาการก็เป็นได้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดนะคะ หนังสือก็ยังคงมอบประสบการณ์ดีๆให้กับเราเสมอค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการอ่านกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ